สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์บ๊อบครับ หรือจิโกทำดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะแนะนำเพื่อนๆครับ มาสร้างสรรค์งาน ดี ไอ วาย จากชิ้นส่วนของรถที่เราถอดทิ้งครับ ซึ่งชิ้นส่วนรถที่ผมจะแนะนำวันนี้ครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของกันชนครับนี่ฮะ เป็นกันชนของรถเนี่ยฮะที่ผมถอดไปครับ เพราะเนื่องจากว่ามันเกิดการชนครับข้างล่างฮะ มันเลยเกิดการบุบครับ ผมก็เลยถอดทิ้งครับ แล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ครับ แล้วก็ด้านหลังครับ ก็เป็นคอกของรถกระบะนะครับ ซึ่งเป็นรถกระบะคันนี้ครับ ซึ่งผมได้ทำการถอดทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการแต่งรถกระบะคันนี้ครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็เลยจะนำชิ้นส่วนของชิ้นครับ มารวมกันให้เป็นเก้าอี้ครับ ซึ่งผมจะทำเก้าอี้วินเทจจากชิ้นส่วนรถครับ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆใครมีสามารถทดลองทำตามอย่างคลิปนี้ผมได้นะครับ ซึ่งผมจะทำเป็นเก้าอี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเก้าอี้สไตล์วินเทจที่สามารถนั่งพิงได้อ่าแล้วก็ประดับตกแต่งบ้านได้ หรือจะวางในส่วนของกลางแจ้งได้นะครับ ซึ่งผมจะไม่ทำสีนะครับ อันนี้คือเป็นกระบะรถ ซึ่งผมถอดมายังไงก็จะเป็นอย่างนั้นครับ ส่วนกันชนมีสนิมมีรอยบุบผมก็จะปล่อยมันแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำทีละขั้นตอนดีกว่าครับ ว่าจะทำยังไงให้กลายเป็นเก้าอี้ได้ครับ อ่ะ เรามาเริ่มครับ เนี่ยนะครับ ผมก็ทำคานเหล็กนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเชื่อมคร่าวๆไว้นะครับ ตอนนี้ก็คือเหล็กในส่วนข้างล่างครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ ผมก็เลยทำการเชื่อมกับในส่วนของอ่าเขาเรียกอะไรคอกรถนะครับ แล้วก็เชื่อมกับในส่วนของตัว อ่ากันชนหลังนะครับนี่ฮะ นะครับผมเชื่อมไว้นะครับ นี่ครับ เพื่อจะทำเป็นขานะครับ หรือเป็นฐานนะครับนี่ฮะ นี่คือทำการเชื่อมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะต้องทำการเชื่อมอ่าในส่วนของ บริเวณนี้อีกครับ เพื่อจะทำการยึดไม่ให้มันขยับครับ เพราะตอนนี้มันยังขยับได้ครับ เพราะเนื่องจากด้านหลังนะครับ มันเป็นคอกที่เขาจะใส่พอดีกระบะนะครับ ข้างหลังมันจะเลยไม่มีกล่องรับครับ ก็เลยต้องทำการเชื่อมตรงจุดนี้ครับ แล้วก็จะทำคาน ยื่นออกมาครับ เพื่อจะไว้ทำเป็นที่นั่งครับ แล้วก็เอากระดานมาวางอีกทีครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มทำทีละขั้นตอนดีกว่าครับ เดี๋ยวต้องทำการตัดในส่วนของนี้ฮะ เป็นน็อตที่โผล่มาครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ออกไปครับ สนับสนุนไอเดียโดย ลาวังคอฟฟี่แอนด์บิสโตร ริมแม่น้ำเจ้าพระยาข้างมัสยิดท่าอิฐนนทบุรี ร้านเจ๊จ่อยอาหารทะเลแห้ง ตลาดเทศบาลศรีราชา สั่งสินค้าได้ที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า ห้า ส สองหกสองสาม ก็มาถึงขั้นตอนในการทำคานเพื่อจะรับในส่วนของกระดานครับซึ่งทีแรกผมมองว่าผมจะเอาเหล็กมาเชื่อมตรงนี้ครับกับในส่วนตรงนี้ครับแต่พอลองวัดแล้วมันต่ำมากครับ อ่าพอต่ำปุ๊บเราเลยต้องขยับครับซึ่งพอขยับมานี่มันก็กลายเป็นอ่าถ้าเกิดผมเชื่อม สองคานมันจะกลายเป็นพื้นที่ในการรับกระดานมันมีน้อยครับแล้วโอกาสความแข็งแรงไม่มีครับก็เลยเอาใหม่ครับ ก็เลยจะมาเชื่อมตรงนี้ครับแล้วก็เอาในส่วนของเหล็กกล่องตัวนี้ครับวางตรงจุดนี้ เพื่อจะทำเป็นคานครับเพื่อจะเอากระดานมาวางครับซึ่งก็จะทำตัวรับทั้งหมดสองตัวครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงผมจะเริ่มทำในส่วนของการเชื่อมในส่วนของจุดนี้ก่อนครับ ตอนนี้ครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของการตั้งนะครับซึ่งอตอนนี้ถามว่าสามารถเอากระดานมาวางได้หรือไม่สามารถได้ครับแต่เผอิญว่ามันจะมีปัญหาคือตรงด้านหลังครับคือบริเวณด้านหลังครับมันเป็นในส่วนของคอกใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่วางกระบะครับมันจะเป็นหลักลักษณะคือเหล็กฉากนะครับซึ่งเวลาวางปุ๊บ มันก็จะเกิดการกระดกได้นะครับ ผมเลยจะต้อง นำเอาเศษเหล็กนะครับ มาหนุนข้างหลังครับ นะฮะ เดี๋ยวต้องทำการเชื่อมมันครับ เพื่อกันไม่ให้มัน งัดขึ้นมาอีกครับนะฮะก็จะอยู่แล้วครับอ่ะเดี๋ยวไงทำการเชื่อมครับ ตอนนี้ครับผมก็ทำการเชื่อมยึดในส่วนของคานที่จะวางไม้กระดานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือคือทำการเจาะรูครับเพื่อจะยิงสกรูครับยึดกับในส่วนของไม้กระดานครับซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของนี่ฮะ เป็นสกรูหัวเขาเรียกหัวสว่านครับเจาะเหล็กได้เลยครับไม่ต้องใช้ในส่วนของสว่านนะครับ ตอนนี้นะครับโครงสร้างของเก้าอี้ครับก็ถือว่าเสร็จแล้วครับที่เหลือคือเอากระดานมาวางครับแล้วก็ทำการยึดสกรูจากข้างล่างขึ้นมาครับเพื่อจะยิงยึดกับไม้นะครับเดี๋ยวยังไงผมไปเอาไม้มาครับ นี่นะครับก็เป็นไม้ที่จะทำเป็นเก้าอี้นั่งนะครับเราก็ทำการจัดครับให้มันได้ ตามส่วนที่สัดส่วนที่เราต้องการนะครับ นะครับจากนั้นครับ ก็ทำการ ยิงสกรูจากล่างขึ้นมานะครับ จากนั้นครับมาตัดในส่วนที่มันเกินนะครับ นี่นะครับก็เสร็จแล้วครับกับเก้าอี้สไตล์วินเทจจากของเหลือใช้จากรถนะครับ ซึ่งก็มีทั้งกันชนมีทั้งในส่วนของคอก และก็มีในส่วนของเศษเหล็ก แล้วก็ไม้กระดานที่มันเศษอยู่กันครับ ผมก็มาเอา adapt มาประกอบกันกลายเป็นเก้าอี้สไตล์วินเทจอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งเป็นเก้าอี้ที่แข็งแรงครับนี่ครับ ครับ นั่งได้สามคนครับ ซึ่งเพื่อนๆสนใจไปทดลองทำตามได้ครับ แล้วสำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้ครับแล้วยังไม่เคยกดติดตามกับทางช่องครับยังไงฝากกดติดตามที่ช่องครับ จากนั้นครับมันจะขึ้นรูปกระดิ่งครับนี่ฮะไปกดที่รูปกระดิ่งครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ เมื่อกดรูปกระดิ่งครับมันจะขึ้นมาข้างบนครับเห็นไหมครับไปกดตัวบนเลยครับที่เขียนว่าทั้งหมดครับ แล้วข้อสำคัญครับ เมื่อชื่นชอบคอนเทนต์คลิปนี้และอยากให้กำลังใจผมก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แบบรัวๆได้ครับ จากนั้นครับสิ่งสำคัญที่ผมพยายามย้ำทุกครั้งนะครับ ก็คือสามารถแชร์บอกต่อครับ อย่างน้อยให้อีกหลาย ๆ คนไปทำตามครับ อย่างน้อยอีกหลายท่านผมเชื่อว่ามีหลายรถยนต์ที่ถอดทิ้งอยู่ที่บ้านค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับยังไงดัดแปลงมาทำเป็นเก้าอี้สไตล์วินเทจอย่างผมได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมมิสเตอร์บ๊อบหรือจิโกทำดีต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ